โดยคุณไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับก็บอกครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็ได้สั่งการครับให้ทุกส่วนราชการจัดตั้งศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมและข่าวบิดเบือนหรือศูนย์ต่อต้านเฟกนิวส์ประจำกระทรวงแหละครับเพื่อชี้แจงข่าวสารที่บิดเบือนไปจากข้อเท็จจริงให้ประชาชนได้รับทราบอย่างทันท่วงทีเพราะว่าปัจจุบันครับพบว่ามีการเผยแพร่ข่าวปลอมแล้วก็บิดเบือนข้อมูลข่าวสารกันอย่างแพร่หลายเลยทีเดียวนะครับนายกก็เลยกำชับครับให้เพิ่มเติมให้ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมของทุกกระทรวงครับมีขึ้นตรวจสอบข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะทางโซเชียลมีเดียอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าข่าวปลอมข่าวบิดเบือนเนี่ยไม่ตรงกับความเป็นจริงโอ้โหแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วแล้วก็เกิดความเสียหายเป็นอย่างมากเลยนะครับให้กระทรวงหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยชี้แจงข้อมูลผ่านช่องทางต่างๆของกระทรวงหรือหน่วยงานภายในระยะเวลาไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญครับคุณนันทคมเพราะว่าข่าวลือเนี่ย
ครับ
สองสาม ชั่วโมงเนี่ยกระจายไปทั่วแล้วอ้าวแล้วก็เกิดความเข้าใจผิดเนี่ยแล้วก็มันก็จะนำไปสู่เรื่องของ
อืม
อะไรหลายๆอย่างเนี่ยความมั่นคงอะไรพวกนี้ไปปลุกระดมการชุมนุมหรือว่าบางทีเนี่ยหลอกให้คนเนี่ยออกมาจากบ้านหลอกให้คนเนี่ยไปโอนเงินอะไรพวกนี้มีเยอะมีเยอะครับ
ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้เองครับคุณไตรสุรีก็บอกว่านายกก็มอบหมายให้ทุกหน่วยงานเนี่ยแหละครับต้องชี้แจงข้อมูลที่ถูกต้องรวดเร็วครับก็เพื่อให้ประชาชนทราบข้อมูลที่ถูกต้องไม่บิดเบือนลดความสับสนตื่นตระหนกวิตกกับประชาชนโดยเฉพาะช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละครับมีข่าวปลอมในโลกออนไลน์เยอะไปหมดดังนั้นก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบและดำเนินการชี้แจงด้วยข้อมูลที่ถูกต้องให้ประชาชนได้รับทราบต่อไปเพราะว่าอันนี้ถือว่าสำคัญเพราะว่าหน่วยงานที่เป็นต้นทางเนี่ยแหละครับจะต้องเป็นผู้ที่ชี้แจงคนอื่นชี้แจงไม่ได้เช่นเรื่องเกี่ยวกับกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยกรมประชาสัมพันธ์ก็ต้องชี้แจงกระทรวงพาณิชย์จะไปชี้แจงแทนกรมประชาสัมพันธ์ได้ไหมก็ไม่ได้
อืม ครับ ครับ
ดังนั้นเจ้ากระทรวงหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
อืม
จะต้องมอนิเตอร์มีหน่วยงานที่จะมอนิเตอร์ดูว่ามีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานเราไหมพอมีปุ๊บเนี่ยคุณต้องรีบชี้แจงทันทีเพราะไม่อย่างนั้นประชาชนจะเข้าใจผิดบางทีประชาชนเข้าใจผิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะขยายความกลายเป็นถ้อยคำเป็น
ครับ อืม
hate speech เป็นการสร้างความเกลียดชังด้อยค่าหน่วยงานแล้วก็ด้อยค่าเรื่องของสิ่งต่างๆเนี่ยทำให้ความมั่นคงของเราเนี่ยมีปัญหานะครับ
ครับ อืม
ท่านนายกก็บอกว่าการแก้ไขข่าวปลอมเนี่ยต้องชี้แจงด้วยข้อมูลที่เป็นจริงแต่ละหน่วยงานมีข้อมูลอยู่แล้วครับเพียงแต่ทำยังไงต้องรวดเร็วครับไม่อย่างนั้นคนก็จะเข้าใจผิดเข้าใจว่าข่าวปลอมเป็นเรื่องจริงซึ่งไม่เป็นผลดีต่อการรับข้อมูลข่าวสารของประชาชนดังนั้นทุกหน่วยงานต้องหมั่นตรวจสอบข้อมูลข่าวสารครับถ้าพบการบิดเบือนข้อมูลจากความเป็นจริงก็ให้เร่งชี้แจงโดยเร็วและถ้าหากพบว่าสร้างความเสียหายให้กับประชาชนก็ขอให้ดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างจริงจังครับในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้ครับท่านนายกก็ยังได้กล่าวขอบคุณสื่อมวลชนครับตลอดจนสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเพจอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับในความพยายามที่จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับประชาชนและนอกจากนี้ก็ขอให้ประชาชนครับเลือกรับข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือหากไม่แน่ใจเนี่ยให้ตรวจสอบข้อมูลจากหลายแหล่งและไม่ส่งต่อข่าวปลอมชัวร์ก่อนแชร์ครับโอ้อันนี้สำคัญครับเพราะว่า
ครับ
ข่าวปลอมมันเกิดขึ้นอาจารย์เจตโทนวนิกเคยบอกว่าข่าวปลอมเหมือนการจุดไฟยังไงก็ต้องมีควัน
อืม ครับ
ข่าวปลอมมีทุกยุคทุกสมัยข่าวโคมลอยข่าวอะไรมากันตลอดครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบกันไปเท่านั้นดังนั้นสิ่งที่รัฐจะต้องทำก็คือสร้างข่าวจริงสร้างข่าวจริงให้เยอะแล้วก็ข่าวจริงเนี่ยแหละครับจะมาลบบทบาทของข่าวปลอมในโลกออนไลน์หรือในสื่อต่างๆเองครับ
อืม ใช่ครับ อืม